ครับแม่สินสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ใจกว้างว่าซั่น
นะครับเนาะ หลังจาก ให้ท่านผู้ชมเอาไล่ ซื้อนะครับเนาะ FC ของแม่หมู FC บ่าวเฒ่าละกะ FC แม่สินแม่ครัวปู่ 40 มาให้ปู เปิดดวงให้นะครับเนาะตัวเลขของปูรอก่อนนะพี่น้องเด้อเพราะว่า ถ้าญาติ FC เพิ่นท่านได้เห็นไล่ซื้อเปิดดวงน้ำปูครับก็นำมาให้ปูเพิ่นเปิดดวงเสริมดวงให้ท่านผู้ชม
เจริญพรเจริญพร
สาธุครับปูเอาพี่น้องนะครับเนาะให้ปูเปิดดวงให้แล้วครับผม ไอ้ต้องงวดแล้วเลขวิ่งเอาพี่น้องเบิ่งนี่ก่อนนี่งวดที่ผ่านมา
ย้ายอยู่เนี่ยนั่น
นะครับเนาะโอ้ยเอาพี่น้อง03 ตรงๆเนาะพี่น้องเนาะของแม่สิน03 ตรงๆเลขวิ่งมีที่มา0กับ1กับมา0นี่พี่น้องตรงกับ0เลขวิ่งของแม่สิน
อันว่าเขาคือได้ยินคักแท้
นะครับ อย่างไรก็พ่อ
สวัสดีค่ะแม่สิน
เอาสวัสดีครับพ่อ
หวัดดีหวัดดีคือ
สวัสดี
ครับผม
ได้ยินคักแท้ว่างั้น
คักมันบ่พ่อคักโยเมื่อกี้เนี่ย
ตามตองวดค่ะในทางของแม่สินเนาะค่ะท่านผู้ชม
ยาย ยายเพิ่นเห็นตั้งแต่พุ่นเลย
อันนี้เนาะค่ะงวดที่ผ่านมากับเขา 03
นี่บ่
อันนี้ของ
ตรงๆเนาะค่ะ
ว่ามันงวดนี้ที่สมบัติ
อันนี้ของแม่สินค่ะพ่อศักดิ์
อันนี้ของแม่สิน
สวัสดีค่ะพ่อศักดิ์
สวัสดีของพ่อก็มีแต่ตัวนี้เนาะ
ค่ะ
เมตาเก้าแมนครับผม
ค่ะ
เออ
ค่ะ
เอาเดี๋ยวจัง เอาตองหวดน้ำพอสัก้ต่อนะครับเนาะจังไหนมาคุยกับแม่สินมันก่อน
โอ ย เฮ็ด ได้เห็นบ่03ของพ่อว่างั้น
บ่ได้เห็นแล้วพ่อเห็นแต่ซีผมกัน
เออมันหลักสี่มันอยู่ไกลอยู่นี่ แต่ว่ามันเป็นบน
ครับ
ค่ะ
มันยังมีอยู่หลักหัวหลักฐาน
มีเห็นบ่ งวดนี้ได้แล้วบ่พ่อ
บ่
ได้ไปครับ
ยัง
เอาจอเจ้าตองงวดอยู่ดินี่
มันบ่เข้าก็เลยบ่ทำเลย
เอา นะครับนึกว่าพ่อได้แล้ว
ค่ะรายชื่อเห็นแล้วแล้วโอนตังเข้าบัญชีเลยเด้อ
นะครับ <laughs>
เบิ่งแต่เบิ่งหลักฐานไม่เบิ่งก่อนเจ้ามาบ่
เบิ่งหลักฐานเนาะพ่อ เอาสายเข่านะครับเนาะ
มันบ่เข้าก็เลยจะสิเฮ็ดบ่เฮ็ดดอก
ค่ะจะวันนี้แหละค่ะ คอยดูคลิปบ่าวเท่าแล้วก็แม่หมูเด้อ
FC มันฝากเปิดดวงนำบ่แม่สิน
ดู YouTube
เอานะครับ ไหนเลขติดเท่าใดมายัง
บอกพื้นใดใดอยู่ที่บ่าวแต่ว่ามันคือตัดหลายแท้
ได้มาแล้วบ่ ตัดจังไดหลายคือว่าตัดหลาย
เลขตัดเฮามันคือมาอยู่กับอันเลขที่เฮาเสียวออกบัด
เอา
เอา
เลขดับเฮานี่
จังไดคือว่ามีดงมีดับ
มันสิ คือบ่ทันได้มั่นใจอยู่บัด
เอาละเลขวิ่งมีที่มาได้มาไป
มาได้มาคือเก่ามาแล้ว
เอา เลขวิ่งมีที่มาก็ได้มาแล้วนะครับท่านผู้ชมเลขติดเอาเพราะว่าเบิ่งชุดที่แม่สินให้ไว้ต่องวดพี่น้องอึบ
ค่ะ ค่ะ
อึบแม่สินเพิ่นให้ไว้วิ่ง3กับ4เพิ่นจับคู่ให้3 7คู่เดียวนะพี่น้องเนาะกับแม่สินเพิ่นว่า
แม่น แม่น
เลขติดรอก่อนแล้วก็เลขวิ่งมีที่มานะครับเนาะ
เลขวิ่งมีที่มาเขาก็ให้มาแล้ว
ให้มาแล้ว
แม่น
ได้ตัวใดงวดนี้
เออเดี๋ยวสิลงให้ตัวนี้ละ
ครับ
เพราะว่าเจจับ จับใส่02 03ก็ถืออยู่แต่ว่าเฮาหังบ่เอามาลง
ครับ
ว่ามันหลายแถวเนาะเพิ่งมันก็ตรงเลขเฮาเนาะ
แมนก็ได้จับใส่แต่01 นี่ครับผมเลขวิ่งมีที่มา
แม่น อืม
ครับเลขเพิ่นแม่นด้วยครับ0นี่ นะครับ
งวดนี้เพิ่น
ใส่ของพ่อ
มันมาปล่อยเด่นเนาะเด่นล่าง
เด่น 4
อันนี้มันก็บ่สนใจแต่มันบ่เขามันตัวเด่นมันบ่เขา
ค่ะ
นั่นเนี่ยมันมี10มีหน่วยอยู่นี่
เอามี10 มีหน่วย
คอยเตี้ยคอยเซ่โคกไว้คอยใส่ทุกแนวเลยได้
เอาจังสิพ่อให้ต้องงวดซะไปบัดนี้ได้ยัง
จะตำแล้วเอา
ยังยังยัง
เอา
บัก
ยังบ่
ต้องงวดเลย
ตำใส่แล้วเอาเส้นบักฮุ้งใส่เลย
ยังบ่ได้ทำ อันนี้ก็หาบ่เห็นซ้ำ
ใส่ไว้เบิดแล้ว
อ่า
งวดนี่
อ๋อ
งวดที่แล้ว 0 0268หลัก
เทแล้วตำแล้วก็ซีมเลย
อืม ครับ
10นี่ตัดหน่วยหนีนั่น
ครับ
ประกบแล้วก็ตัดหน่วยหนี
โอ้ 03เลยนะพ่อเนาะคือเบาชุดนี้พ่อไปเอาแต่ชุดซีนี่
เออ อุ้ยล่างอันนี้ล่าง
อันนี้ชุดบนเนาะ
อันนี้บน สุดบน
โอ้เก่ากับมาอยู่กันเก่ามาหลักร้อยของพ่อ
โอ้ย
อืม
หลักมันมาไปปล่อยก็
อ่า
ปล่อยอันนั้นเด้สูตรอัน
ครับ
สามมัน 9 9 3 9 7ขนาด9
อืม เอาพ่อ
7ดับ
เลขติดตัวใดเลยไม่สิน
ว่าแม่เบิ่งอยู่นี่ล่ะ
ครับ
เดี๋ยว
อืม จับคู่
จับใส่โลดดิเปิดเปิ้งเรื่องเป้งเลงโลดเด้บ่ได้ไปคิด
จับคู่ใส่เลยเนาะ อ่า อ่า
คำนวณยากเด้แม่
แม่นเลขมีสินบ่ได้ยากครับผมเป็นเลขที่เพิ่นได้มาเพิ่นมักแต่เพิ่นก็จับใส่ตรงเพิ่นเลย
จับใส่โลดดิเปิดเรื่องปลาลางของโลดดิ
ครับ
ค่ะแต่ว่าเบิ่งทรงคือสิไปคิดยากแต่บุ
ตาม อ่าจังใดเนาะ
เอา มันเป็นเบิ่งยากๆแม่มันไปออกอยู่ไสก่อนสารคาม
อ่า สารคามหวยสัญจร
นั่นตัว
ครับผมอืม
งวดนี้ก็หอบไปอีกบ่
แม่นครับ
โอ้
หัวไปปุ่นแล้วเด้
เพิ่น ก็มีเพิ่นว่าระวังไว้เด้อ เลขทะเบียนรถผู้ว่า1111
ออกมาเลยแม่กินเต้น
ว่า
เอาถ้าผันคือวางซั่นเนาะ
<laughs> ไม่เกณฑ์นั่นคือมัก 11 เอา
แม่กิน ไปแล้วเด้อเพราะว่าเลขแม่กินเขาแล้ว
เอาจับคู่ใดเนี่ยไม่สินเขาจับคู่ใส่เลยเนาะ
หนึ่งหนึ่งน่ะ หนึ่งหนึ่งนั่นบ่
เขาชื่อแล้วนึง
นี่แล้วเล้
โอ
อืม
ขมีที่มาเขาก็ให้
ยทุบสองหำ
เอามาวิ่งใส่กันทำไมเฮ้า
อ่า เอาเลขวิ่งมีที่มา
เลขวิ่งมีที่มา 0กับ 1เหมือน
หลักหน่วยบ่ผิดจักเทียนี่
เหมือนเดิม
เดิม
หนึ่งบ่มี
ใช่
เอา นี่ผมเขียนไม่บ่ให้ได้เขียนใส่ใบนี้
เอาใบไม้ซะเบา
ใบไม้ซะเนาะ
แม่น
ครับผม
เอา
เลขวิ่งมีที่มานะครับเนาะ
ใส่กับอันห้องไม้สินไปเลย
ค่ะ
งวดวันที่1 มิย66เอาผมก็เขียนหนังสือ วิ่ง
0กับ1
0กับ1กับผมเลขวิ่งมีที่มาเพิ่นจับคู่บ่
ค่ะ เพิ่นจับคู่
จับคู่ตัวใดครับ
เพิ่นจับคู่ให้0 10
10
04 05
04โอ้งาม05นี่เลยพี่น้องเอา 05นี่
ใช่
เข้ากับเลขบ่าวเฒ่าเลย
ของแม่สินเอา
บานี้เพิ่นก็จับ 15เด้
ของแม่สินคือเด้ อันใดครับ
นี่
1 แม่น14
115บ่
15
14 15
ค่ะ
ครับ
ตัวใดเนาะตัวหนึ่งเดียว
ว่าแม่น11บ่เนาะบาดนี้
จื้อบ่ได้บัดตัวใดเนาะบัด
อันนี้ของเลขวิ่งมีที่มาได้ท่านผู้ชมเด้อ
แม่นเพิ่นจับคู่ให้กันเด้อ
ครับ เพราะว่างวดที่แล้วนี่ขันเต็มชุดเพิ่นก็จะมี03อยู่บ่ของเลขวิ่งมีที่มา
แม่นเพิ่นมี03คือกัน
ครับนี่ของเมสิน
มันตรงกันกับของแม่สินแม่สินก็เลยว่า
ครับ เอาของเมสินวันนี้คือมี3กับ4
แม่นของ
อันนี้
เพิ่นมี14ที่ส้นกันกับ04บาทนี่
ครับ อันนี้เบอร์เมสินได้อพี่น้องเด้อ
แม่นค่ะ
เอา
นี่เด้ของแม่มันสิเป็น9414
ของเมสินได้ตัวใดบัดเนี่ย
9414
937นั่นมันบ่
แม่นเอาลงต่อกันได้
94เอาเดี๋ยวได้ครับนี่94
14
14
แม่น
ครับผม
1707
อ๋อ17
ของอันนี้ก็งาม
07เอา0กับ7มันใส่คือบ่ติด4กับ3
มันมีที่มาของมันอยู่
ตัวใดอีกบัดนี้
30ค่ะ
30
ใช่
มันจะมาตัวเก้าบัดนี้เอา
ใช่โอเคเลย
โอเคแล้วว่าสั่นพี่น้อง
อะไรคะ
ครับ
กระหุ้มอยู่นั่น
เมสินแสดงว่าเลขติดเมสินนี่มี9นะครับเนาะ
เก้า
มี9มี1มี0 เลขติดนะครับเนาะ
ใช่
ติด9 0 1
ใส่พัดลมคอเนี่ยเป็น
นะครับ
มัว
เลขติดที่901
ฮ้อนฮ้อน
เอาคนน่ะเหงื่อยังขึ้นนั่งเหงื่อแตกเหงื่อแตนอยู่
นวดตัว
เก่งคักไรก็เลยเฮียแตก
เอาเร่งตัวเลขให้ FC หลายๆคนนะพ่นฮ้อนครับพี่น้องนะครับเนาะ เอาจังแคปเดี๋ยวได้พี่น้องเด้อ เลขวิ่งมีที่มาก็ได้มาแล้ว หาผู้ใดอยากได้เลขวิ่งแม่นๆเพิ่นเน้นมีตัวเน้นบ่แม่สิน
ของเพิ่นบอกเพิ่นเน้น14
ตกลงมีแค่นี้บ่หลักหนึงมีแค่หาคู่นี่บ่
แม่หาคือหาอยู่เดียวหาบ่ทันเห็นมันตัวใดว่าเพิ่นจับให้อย่างละ
ครับ
50 บาทสองถุง
แม่หากันเด้อ
เลขวิ่งมีที่มานะครับเนาะ
นั่น80 บาทเอาน้ำสองถุง
เดี๋ยวแม่หากัน
ครับ
เพิ่นส่งมาให้แม่อยู่
เอาเพิ่นว่า10บ่มีพี่น้องเพิ่นว่า
06 06มันเป็น
06เอาพี่น้องเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ไอ้สินว่าตัวนี้บ่แม่น
เอาไม่เราเลย
เป็น
ตัวนี้บ่แม่น
06แทน
ใช่06 ค่ะ04 05 06
06เป็น06
7เหมือนกัน
มี07อีกบ่
แม่น
ตัดตัวนี้แม่นบ่
แม่น
ตัดตัวนี้
บาทไล่เอา
มี07
40คนตัว
เอาหกคู่
นี่แหละครบเลย
ตรงกันก็คือนี่เนาะพี่น้องเนาะ
แม่นตรงกันว่าบันเอา
พี่น้องเห็นตัวตรงกันบ่
เอาก็ไม่ตรงกันบันแต่ขนาดว่าท่านเบิ่ง
07เด้อพี่น้องเด้อนะครับเนาะ07นะครับ
กับ14
07กับ14ตรงกัน
ตรงกันสองคู่
สองคู่เนาะ
นะครับผมอันนี้เลขติด เน้นตัวใดของเมสซี่เน้นตัวใด
ในใจแม่ก็มัก07แล้ว
07เอาเมสซี่จับผมนะผมจะวงให้
แล้วก็94แล้ว
เอาเมสซี่จับให้ผมนะผมจะวงให้ FC เพิ่น
เน้นสองคู่ 94 กับ0
ผมมักน้ำอยู่ 07 เนี่ยแต่ว่า 94 นี่ผมมา
ติด
นะพี่น้องนะแต่มักเด้อ
ค่ะ
ของเพิ่นเพิ่นเน้นตัวใดแม่สินเนี่ยของเด็ก
เพิ่นเน้น04กับ14
04โอ้เพิ่นเน้นหลัก4
แม่น
04กับ 14
โอเค
เอาโอเคนะพี่น้องเนาะ
แม่น
ได้ต่องวดแล้ว ฝันบ่งวดนี่หรือบ่ฝัน
บ่ฝัน
บ่ฝัน
บ่ยอมฝัน
อย่างไรก็บ่ยอมฝัน
ฝันแล้วมันบ่ถือบ่ต้องฝัน
เอาในของงวดที่ผ่านมาได้อท่านผู้ชมเด้อครับ 03 ตรงๆของแม่สินและกะเลขวิ่งมีที่มา เลขวิ่งมีที่มาก็มาศูนย์นะแม่สินเนาะ
แม่น
ของเพิ่นมาศูนย์นี่ครับผม มาศูนย์ครับผม
เดี๋ยวนี้ก็มา0กับ1อีก
ของเพิ่นก็ได้มาศูนย์กับหนึ่งอีกงวดนี้
แม่น
แคปหน้าจอท่านผู้ชมครับ เลขวิ่งมีที่มา 0 กับ 1นั่นพี่น้องครับ 04 05 06 07 14 15 ของเมสินกะวิ่ง 3 กับ 4 เลขติดเพิ่น901นะครับเนาะครับ 37 17 07 ครับ 94 14 30แต่เอาบคือหมูขึ้น1 17อีกแล้วเพิ่นได้มาแต่ใส่บุญนี่บติด 3 กับ 4 เลยเนี่ยเอาแต่ว่าเพิ่นมัก94กับ 07 พี่น้องเลขติดผู้ใดมักได้เมสินคือ901นะพี่น้องเด้อเลขวิ่งเพิ่น3กับ 4 เป็นชุดบนล่างพี่น้องครับเอาน้องเมสิน
ค่ะ
มั่นใจที่เก่าละงวดที่เพิ่นว่าหาเฮรถเออว่าซั่น
แค่สิตำจ้ะ มันสิมันใจซ้ำได้หลายจะเล่นหลายเด้อพี่น้องเด้อ
พอได้รุ่นนะครับเนาะ
ค่ะเป็น
พอได้รุ่นพอได้รุ่นท่านผู้ชมนะครับเนาะพอได้หาได้เฮ็ดบุญนะท่านผู้ชม
ผู้ใดเนาะว่าเอา
อันใด
ขอเบิกเบาเถาโอ้เจเจสิริมงคลสว่าง
โอ้
เอามีอยู่ด้วยไหนผมลงในเบอร์อยู่ในคลิปอยู่
ขอเบอร์เบ้าเท่าแนวสั่นเมื่อวานนี่เพิ่นว่า
ครับ
เขาได้มาแต่ไสรอบว่างั้น
โอ้ยฝันได้คักพ่อยังว่าฝันได้คักก่อนขึ้นบ้านใหม่ยังว่าฝันผู้เฒ่าหาบบักโม่มาให้ขางหนึงหาหน่วยขางหนึงสามหน่วยยังว่าอยู่ คือหาบเทียงแท้เพิ่นหาบมาหน่วยบักโม่กับม่นๆเนี่ยพ่อผมก็ตี903 905ซะแล้ว
บัดนี้งวดนี้มีผู้หาของมาให้ไป
ฝันเนาะ
ครับ
มีผู้หามาให้ไปเที่ยวนี้
หาบมาแล้ว
บ่
ฝันแล้ว
บ่
เอา
ตีให้ฟังแหน่
ท่านผู้ชม เอาจังเดี๋ยว
บอกให้ฟังหน่อย
เดี๋ยวจะคุยกันหลังไม่
โอเค
นะครับผม <laughs> เอาท่านผู้ชมนะครับเนาะขอบคุณแม่สินพี่น้องนะครับเนาะคือว่าผู้ใดท่านใดอยากจะนี่พี่น้องครับร่วมแล้วก็แม่สิน
ร่วมทำบุญ
ทำบุญนะครับเนาะครับถวายอาหารเพลหรืออย่างนะครับเนาะกับเบอร์แม่สินเบอร์นี้พี่น้อง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับผมเอานี่กันของแม่สินนะพี่น้องเนาะอันนี้ของเด็กมีที่มานะครับท่านผู้ชมพอกันคลิปหน้านะครับเนาะสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ